บายดีไหม
สบายดีพี่น้องปองไป สู่สุคนเด้อว่ามือนี้มากินส้มเด้อนี่มาคามเต็มกระตกอยู่แล้วก็แจ่วปลาแดกค่ะ
เจ็บประเดะค่ะ กินปลาขาม กินส้มพี่น้อง กินส้มยามแลง อืม
อ้าว
ขามซุป
ขามสุกเด้อพี่น้องไว้บ่กินแบบนี้
อืม อร่อย
อืม
อืม
นี่เบสแบบนี้คอยมา
กินที่สวนพี่น้องไง
กินจากกินอยู่เฮือนพักพี่น้องเอ้ย
อืม ส้มปะ
อ่าสมไม่พอดีแสบเนาะ
อืม ห่างหายแต่หึงพี่น้องเอ้ยไม่ได้อัดคลิป
แต่หาเบิ่งคลิปตัวเองหาหาก็จะชอบ เนาะ
<laughs> เบิ่งคลิปตัวเองจากแถว
หาก็สอด
ก็เลยมาอัดคลิปใหม่ ฝากเป็นกำลังใจให้การอัดคลิปครั้งต่อไปนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าหาแต่หากระบอกให้นักเรียนบักมาค้ามให้ พี่น้องเอ้ย
บักเอามาเพื่อ กินถ่ายคลิปนี้
เออ
อะไร
จะบางทีก็ บัก ในใครกูคันกินบ่หมดแหละเอาไว้ใช้แกงเป็ดแกงไก่เนาะ
อืมโอเค เป็ดไก่อีก มีบ่เป็ดไก่มาให้แก
อ้าว
ขามเพิ่มพี่น้องเอ้ย
ไม่จ้า เพื่อนหลังด้วยทำเด้
อืม
ทำ บ่เห็นแล้วครูใส่ ครู ครูว่า อืมให้กินอยู่เนาะ
แซ่บสุด เสียดายในมันอยากแก่พ้นเนาะ สดเลยก็ได้
จะพาจะทำไปอัน จะปังจะทำไปคือแบบว่าไอ้ถ้ามาแต่เลี้ยงวัวค่ะจากว่าเฮ้เฮา
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปให้เด้อ
เฮาพา เฮาเขาบอกว่าพามาแต่เลี้ยงควายอ้าวพระเจ้าว่าแต่เป็นพันมีงัวเงา งัวคอยเชียร์เออเออไปไปมากินขนมกันเด้อ
ทักเว้าพื้นเด้อพี่น้องเอ้ยเสือแก้ว
เอาไปกัน
เอ้า ไปปะแล้วมันเอ้า
ไปเงี้ยว
<laughs> โอ้ยจำสาวพรสาวแข้วกัน <laughs> กินไปน้ำเหี่ยวไก่จีอ่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไป บ้าง
เอ้า
ว่าเจ้าอ่ะ
ว่าว่า
มา
มาแต่สิเหรอ
มา มาได้เลี้ยงควาย
เอ้า
ถ้าจะบอกว่าแต่แต่บิดคือคือมา แต่แต่พันเลี้ยงหมา
<laughs> จะเป็นคือว่ามาแต่เลี้ยงงัว
อ้าวก็งัวทีอะไรหา หาหาหับหาหอบ
เอ้างัวเชียร์ละหาเหาะหาเหาะ
แต่แต่ก็เลยกำลังสียางเมื่อนี่แหละ
กำลังกินยางเมื่อนนี่แล้ว
แต่ แต่พัดเห็นเจ้านางกิน
อ้าวมาเห็นคนนางกินบักขามก็เลยมาแหว่บ่
อืม
ป้าสาวแข้วก็มีบทไอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอามามาใส่มากินน้ำกันจ้ะ อืมกินเป็นหมู่ค่อย แน่จะหมักบ่นี่
อืม
อืม เจ็บบ่
อืม
มันกับผักครับอ่ะ มันกับผักพี่นะ
แต่รักควายอยาก รักคนของเขาพี่เนาะ
อืม <laughs> แซ่บพี่กัน
ว่ามาฟ้ามือถ้ามือเนี่ยมากินอยู่ดงพี่น้อง
อืม ลงผักบัวบ่
อืม
อืม
ฮะ ฮะ ตรงแผเทียง
อืม
อันนี้
แซ่บมาก
ใช่ อันนี้เทียงคนอื่นนะ
อืม
แต่สวนบัวสวนบัวสวนผักคนอื่น เสื้อเสื้อนักเรียนเขาตักเต็ม
อืมอืมอืม อืม
แต่ก็เลยมาลักกินอยู่สวนผักเขา
เออ
ว่าปลาแดกกัน ลักกอยปลาแดกเขาทำ
เว้าไปเลย <laughs> แบบนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ป่ะ
เอาเป็นว่าขอจบคลิปไปสำนี้เนาะพี่น้องสิไปตลาดก่อนมัน มื้อหน้าฟ้าใหม่สิอัดคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนี้ ก็กล่าวคำว่า
สบายดี
คำว่า สบายด
เอาน้ำแน่
บ๊ายบาย
สบายดี เออบ๊ายบาย
<laughs>
มีแต่หมักเฮอ